สวัสดีจ้า ใต้ต้นมะเฟืองเหมือนเดิมอีกแล้วทุกคน <laughs> อุ้ย หนาวเหมือนเดิมจ้ะทุกคน มาเด้อ นี่เลย ผัดผงกะหรี่ลูกชิ้นปลานะครับ แล้วก็ไข่ต้ม ขาดไม่ได้เลยกระเทียม แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือคนรู้ใจ <laughs> คนรู้ใจ เฮ้ย ไม่ได้ออกกำลังกายมาสองวันแล้วพี่น้อง มันหนาว ลืม <laughs> เมื่อเบิ่งเสื้อผม ใส่ลงไป มันหนาวเนาะ อืม ข้าวเช้า <coughs> ตั้งมาร้อนๆนี่ข้าวเดียวเย็นนะพี่น้อง มันหนาวแห้ง อืม เข้มข้นมาก อร่อย ทำเองแซ่บเอง อ้าว ลูกน้องนั่งเฝ้า ให้กำลังใจตอนกินข้าว อืม เนี่ยล่ะ เอ้า โอ้ รุน จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ทุกเช้าของผม อืม ก่อนจะทำงานพี่น้องเอ้ย ตั้งนาฬิกาตีห้าครึ่ง ตื่นหกโมง เอ้ย ตื่นหกโมง หกโมงครึ่ง <laughs> มันหนาวพี่น้องก็เลยนอนต่อ ตามหลักแล้วตื่นโมงหนึ่งก็ทันแต่ว่า เอาเวลามาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮ็ดงานประจำ บ่มีคลิปลงพี่น้อง ต้องอาศัยเอาแบบนี้ครับผม อืม เอา บ่ต้องอิหยังมากมาย กินให้อิ่มท้องแล้วเดินสู้กันต่อครับผม